ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขในช่วงปีใหม่ค่ะ เดือนนี้นะคะดิฉันนะคะมีภารกิจเยอะ ดังนั้นนะคะดิฉันก็เลยลงคลิปช้า ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันนะคะ ดูคลิปสี่คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปในเรื่องราวของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ แต่จะเป็นในเรื่องราวของนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ ก็สามารถที่จะ ดูได้นะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยราศีอะไรนะคะ เพราะว่าเรา เดือนนี้นะคะ เราแยกเป็นสิบสองราศีไม่ได้ เพราะว่าเราจะลงคลิปช้ามากค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลย เป็นสี่ สี่คลิปนะคะธาตุดินน้ำลมไฟค่ะ จะได้ลงคลิปง่ายๆนะคะ เพราะว่า จะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ เดือนนี้ก็วันที่สิบห้าแล้ว ดิฉันยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ดูในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นคลิปอะไรนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะดูดวงได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถามนะคะ หก ข้อ แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ส่วนนะคะ คนที่ มีปัญหาในเรื่องราวของนะคะ ความรักแล้วอยากดูแบบเต็มๆ ก็สามารถโทรมาดูดวงได้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถดูได้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สำหรับนะคะ คนที่ ต้องการเรียนดูดวงนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามกันได้ค่ะ เราก็จะมีโปรโมชั่นในเรื่องราวของการดูดวงนะคะ แล้วก็คนที่นะคะต้องการที่จะนี่ค่ะ ได้นะคะ หินมงคลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ หินนะคะ มงคลนะคะ ห้าสีค่ะ ครบจบในเส้นเดียวนะคะ รับรองค่ะว่าดวงของคุณนี่จะเฮงปังรับปีใหม่ทุกอย่างจะโอโอใสๆ แล้วก็มีแต่เรื่องที่ดีๆค่ะ ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหมห้าสีแต่เป็นโทนน้ำตาลนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในราคาที่เรียกว่าไม่แพงนะคะ ในราคา ห้าหกร้อย บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ รับรองค่ะว่าเลิศจึ้งมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ เอ่อ นี่เห็นไหมคะ นี่ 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 สีสวยค่ะ นะคะ ก็คือจะให้ในเรื่องราวของความรักการงานการเงินโชคลาภครบไปเลยค่ะ ในเส้นเดียวนะคะ มีไหมดำไหมแดงไหมทองแล้วก็ไหมหน้าค่ะ นะคะ ก็มีในเรื่องราวของความรักการงานการเงินแล้วก็คาดแคล้วนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ เดือนนี้รีบหน่อยเพราะว่าลงคลิปแทบจะไม่ทันแล้ว ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักไพ่มีทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ธาตุลมนะคะ อันนี้ก็เราก็จะดูรวมกันเลยนะคะ ทั้งราศีเมถุนกุมแล้วก็ตุลนะคะ ดูว่า ในเรื่องราวของความรักนี่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะอ่าเรื่องของธาตุลมนะคะ ก็ดูสามราศีเลยนะคะ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยเราจะดูในเรื่องราวของ สิบสอง ราศี แต่เราก็ดูตามธาตุค่ะ แต่เราแยกคลิปเนี่ยหรือยังไงเนี่ย แล้วแต่ความสะดวกของหมอดูค่ะ ใบแรกนะคะก็คือได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านไพ่รวมๆนะคะ เดี๋ยวเราเรียงไพ่ก่อนนะคะ ไพ่ใบที่สองก็คือ Judgment นะคะอ่า นะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ก็คือไพ่ห้าเหรียญค่ะนะคะ และ ไพ่ใบที่สี่ก็คือ The Hierophant นะคะ ค่ะ อ๋อ The High Priestess ค่ะ ไม่ใช่ Hierophant นะคะ High Priestess ค่ะ ก็ได้ไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่สังฆราชินีค่ะ เอ่อ ดูผิดไปนิดนึงนะคะ ดูผิดจากหญิงเป็นชายเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่โดยรวมกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็คือคุณได้ไพ่สิบเหรียญมีความหมายว่าช่วงนี้เนี่ย ความรักของคุณจะเต็มที่เต็มล้นเต็มเปี่ยมทำอะไรเนี่ย เราก็จะมีแต่ความสุขแล้วทุกอย่างก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่ทิศทางที่บวกสุดๆค่ะ ส่วนนะคะ ช่วงนี้คนรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับคนที่ คอยทำนู่นทำนี่แล้วคอยตัดสินทำอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะโอเค เขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยได้ดี ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณไม่ต้องกังวลหรือว่าคุณไม่ต้องห่วงหรือว่าเครียดไปทุกอย่างก็จะโอเคค่ะ ส่วนนะคะ คนรอบข้างคนรอบตัวของคุณในระยะนี้ อาจจะมีเรื่องความเหนื่อยยาก เหนื่อยคิดอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคแล้ว ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย อะไรที่เหนื่อยที่ย่ำแย่เนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้นะคะ ด้วยดี คนรักหรือคนรอบตัวคุณเนี่ยเขาก็จะคอยดูแลแล้วก็เอาใจใส่คอยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงค่ะว่าเออทุกอย่างมันก็จะแบบ ผันแปรหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็จะโอเคในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความคิดที่บวกนะคะ พอคุณบวกแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะตามมาที่จะดีได้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ส่วนคนรอบข้าง คนรอบตัวหรือว่า เขาจะคิดอะไรกับคุณในระยะนี้เนี่ย คุณก็ปล่อยๆเขาไปค่ะ แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็ไม่ได้เพียงแค่มีเรื่องที่จะต้องคิดหรือว่าเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนคนรอบข้างเขาก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณด้วย แต่ตอนช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณนี่มันจะไปเรื่อยๆไงคะ ตัวคุณจะต้องเป็นคนที่เอาใจใส่แล้วก็ดูแลในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะดีในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างก็จะค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างบวก ทำอะไรเนี่ยก็จะแบบ ทุกอย่างนะคะ จะไม่ตึงเครียด ทุกอย่างก็จะ เป็นไปด้วยดี ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีๆ แล้วก็บวกๆเข้าหากัน แล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ทิศทางที่บวกและทิศทางที่ดี พอคุณมีทิศทางที่บวกและทิศทางที่ดีแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย ทุกอย่างก็จะแบบ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักมัน บวก มันค่อนข้างดี มันมีอะไรที่สมบูรณ์ คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็จะค่อนข้างดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตความรักเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางที่บวกสุดๆ ดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้คุณเนี่ยพบแต่หนทางดีๆในเรื่องราวของความรัก แล้วทุกอย่างก็จะดูดีนะคะ ขอให้คุณเนี่ย หาคำตอบดีๆให้กับชีวิต แล้วก็ทำอะไรด้วยความเจริญรุ่งเรือง แล้วทำอะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ย มันก็จะโอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปด้วยได้ด้วยความรู้สึกที่ ทุกอย่างมันโอเค แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ ขอให้คุณเนี่ยมีเพิ่มเติมแล้วก็ต่อเติมแรงกายแรงใจ ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการแล้วก็คาดหวัง ขอให้คุณคิดอะไรในแง่บวกนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องราวของ คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุน ราศีกุมภ์ ราศีตุล อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็เครียดเยอะ แต่ว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็ต้อง พยายามที่จะแบบ ปรับตัว คุณต้องทำทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการง้อ การคุยกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องทำแล้วก็ control เกมทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวคุณ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า ขึ้นอยู่กับ ตัวคุณแล้วก็ความคิดของคุณค่ะ พอคุณ control ควบคุมอะไรได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดี พอมันดีแล้ว มันก็จะเกิดผลบวก พอมันเกิดผลบวก ทุกอย่างก็จะเต็มล้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามเติมเต็มปรับความเข้าใจแล้วก็ support ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วความที่คุณเนี่ยดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ มีอะไรดีๆเข้าหากันเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะบวก แล้วพอบวกแล้วเนี่ย ผลก็จะดีนะคะ ขอให้คุณต่อเติมแรงกายแรงใจ แล้วก็ คำพูดคำจาทุกอย่างก็จะดูดี แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักมัน บวก แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นผลที่ดี ขอให้คุณเนี่ย มีแต่การเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต แล้วก็เอาอกเอาใจคนรักรับรองค่ะว่าทุกอย่างก็จะดี เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้านะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะลงคลิปเมื่อไหร่ แล้วคลิปมันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ก็ขอเป็นแรงกายแรงใจให้กับคนที่มีความรัก ขอให้ต่อสู้ แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ แล้วทุกอย่างก็จะดีงามค่ะนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ ขอให้คุณคิดบวกค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ บวกเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันจะย่อมดีค่ะ แล้วคุณก็จะต้องพยายามเอาอกเอาใจกันนะคะ แล้วพอคุณเอาอกเอาใจกันเนี่ย ทุกอย่างก็จะโอเคดีงามมากมายเลยค่ะ โชคดีและมีความสุขค่ะ